iguazu น้ำตกที่ทำให้น้ำตกไนแองการากลายเป็นแค่เด็กน้อย iguazu เป็นพรมแดนของประเทศถึง 3 ประเทศ บราซิล อาร์เจนตินา ปารากวัย อยู่ในอุทยานแห่งชาติฟอสเด iguazu ฝั่งบราซิล และปูเอร์โต iguazu ฝั่งอาร์เจนตินา ได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี 1984 ที่นี่เป็นบ้านของพืชและสัตว์ป่ามากมาย เป็นระบบนิเวศขนาดใหญ่ที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งของอเมริกาใต้ เป็นแหล่งกำเนิดน้ำกำเนิดชีวิต เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่ชาวบราซิลหวงแหน นักท่องเที่ยวที่ไปเที่ยวต้องเที่ยวอย่างมีสำนึกในการอนุรักษ์ iguazu เป็นน้ำตกที่กว้างใหญ่ที่สุดในโลก อันดับ 2 เป็นรองแค่ความสูง น้ำตกวิกตอเรียที่ซิมบับเว ถ้าวัดแค่ความใหญ่ที่นี่